สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารคะขอต้อนรับเข้าสู่สายการบินนกแต่แต้แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ TT062 ซึ่งจะนำท่านเดินทางออกจากตรงนี้ไปตรงโน้น โดยใช้ระยะเวลา 40 นาทีค่ะ กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยที่อยู่ในซิปกระเป๋าเสื้อในด้านหน้าของท่าน และเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารท่านอื่น ๆ กรุณาอย่าถอดเกิบหรือตดสูดขณะเครื่องขึ้นลง เที่ยวบินของเราเป็นเที่ยวบินปลอดกะปิ หากท่านต้องการทานมะม่วงเปรี้ยว ขอให้ทานคู่กับน้ำตาลปี๊บเท่านั้น ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, on behalf of Nok Tae Airline Captain Somai and together with our crew would like to welcome you on board TT062 from here to there. The flight time will be 40 minutes. For safety reason, please don't ถอดเกิบ and ตดสูด And please study the safety on board in your underwear pocket. We are pleased to inform you that all our flights are non-kapi. If you want to eat sour mango, please eat with น้ำตาลปี๊บ only. We wish you a pleasant flight. Thank you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Beef or cow? Beef or cow? Beef or cow? ดิฉันขออนุญาตดูบัตรโดยสารด้วยนะคะ คุณธาดาหกท่านนะคะ รับเป็นวัวนะคะ เรียบร้อยค่ะ วัวค่ะ ค่ะ วันนี้เรามีอาหารพิเศษเป็นอาหารท้องถิ่นของฝรั่งเศสนะคะ จะรับไหมคะ คุณอรุณาเป็นขนมปังกระเทียมนะคะ สักครู่ค่ะ ของคุณอรุณาเป็นขนมปังกระเทียมค่ะ Can I have your boarding pass, please? Thank you. Mr. Smith Seafood อันนี้เป็นซีฟู้ดจากบ้านเพนะคะ เสิร์ฟคู่กับเชดดาร์ชีสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีไวน์ขาว Yes, white wine for you. Yes. ร้อยค่ะ
ท่านผู้โดยสารคะ ขณะนี้เราได้นำท่านมาสู่ท่าอากาศยานจอห์น เอฟ เคนเนดีแล้ว กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ พร้อมปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ จนกว่าสัญญาณรัดเข็มขัดจะดับ และโปรดตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่าน ก่อนจะออกจากเครื่องบิน ในนามของสายการบินนกแต่แต้แอร์ไลน์ กัปตันพร้อมลูกเรือทุกคน ขอขอบพระคุณท่านที่เลือกใช้บริการนกแต่แต้แอร์ไลน์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกครั้ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, now we have landed at John F. Kennedy International Airport. Please keep your fastened seat belt, return a seat back upright, open your window shade and turn off your mobile phone and electronic device until the fasten sign has been turned off. Please check your personal belonging and travel documentary before leave the aircraft. On behalf of Nokta Airlines, Captain and together with our crew, would like to thank you for flying with us and we look forward to see you again. Thank you for flying with Nokta Airline. Don't forget เกิบ Don't forget บังคลาม Don't forget แก่นข้าวโพด Thank you.